ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ นางสาวสุรภาจงใจรัก โรงเรียนบ้านยางกระจับ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้เข้าร่วมตามนโยบายในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพสูงขึ้น การขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ เป็นเรื่องสำคัญลำดับแรกที่จำเป็นต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้ดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีห้องเรียนที่มีคุณภาพ ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพนักเรียน การยกระดับห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และได้ดำเนินการตามองค์ประกอบของห้องเรียนคุณภาพดังนี้ ด้านกายภาพ หนึ่ง ด้านกายภาพ ห้องเรียนทั้งภายในและภายนอก รวมถึงโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนและคุณครู เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ไม่มีรอยขูดขีด แข็งแรง มีความสะอาดปลอดภัย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบจับได้ง่าย สอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูและนักเรียนช่วยกันจัดชั้นเรียน เพื่อนักเรียนจะได้มีความสุขและสนุกกับการเรียน มีป้ายชื่อบอกชั้นเรียน ป้ายชื่อคุณครู ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน และป้ายชื่อบอกสมาชิกในชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางอย่างถูกต้อง มีตารางสอน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน เพื่อที่นักเรียนจะได้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีแหล่งเรียนรู้ทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีมุมส่งเสริมการอ่าน ที่จะช่วยสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ และเสริมสร้างความมีวินัยให้กับนักเรียน มีมุมแขวนแก้วน้ำ แปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ ไอ ซี ที พร้อมใช้งาน นอกจากนี้ห้องเรียนยังมีแสงสว่างเพียงพอ และสิ่งที่คำนึงถึงมากที่สุดก็คือความปลอดภัยของเครื่องใช้ต่างๆในห้องเรียน สาม บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพเรียบร้อย และเหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครูที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาสุภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี ตรงต่อเวลา รับผิดชอบในหน้าที่ อุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจ และมีการนำไปปรับใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ด้านคุณภาพครู หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูที่จะสอนให้นักเรียนเป็นคนเก่งคนดีนั้น เราต้องเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล รู้จุดเด่นจุดด้อยของนักเรียน เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมวินัยเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายงานการเยี่ยมบ้าน มีเอกสารประจำชั้นเรียนครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย และรายงานผลให้ผู้ปกครองได้รับทราบร่วมกัน สอง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ที่เชื่อมโยงกับบริบทชุมชน โดยที่ครอบคลุมกับตัวชี้วัดรายปี และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดความสนุกสนานไปกับการทำกิจกรรม มีการผลิตสื่อและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม การวัดผลและประเมินผลของผู้เรียนนั้น ใช้วิธีวัดและเครื่องมือที่เหมาะสมกับจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยใช้วิธีวัดและวิธีประเมินผลตามสภาพจริง โดยผลงานของนักเรียน โดยครูให้นักเรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมและนำผลการประเมินที่ได้มาปรับปรุง พัฒนาการเรียนการสอน รวมถึงสื่อที่ทันสมัย เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนยิ่งขึ้น สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน การจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม กล้าคิด กล้าแสดงออก ส่งเสริมศักยภาพในตัวของนักเรียน มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีผลงานที่เป็นเลิศด้านนวัตกรรม ระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง โดยครูได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยใช้เพลงพื้นบ้านเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เช่น การแต่งประโยคภาษาเขมร ทำให้นักเรียนเกิดทักษะ มีความคิดสร้างสรรค์ และเห็นคุณค่าของภาษาพื้นบ้านของสุรินทร์ นักเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ห้องเรียน รู้จักเคารพซึ่งกันและกัน ทำให้งานที่ได้รับมอบหมายประสบความสำเร็จ มีความรู้ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ตามเกณฑ์ระดับชั้น และมีคะแนนการสอบ อาร์ ที ของป หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ การที่เราจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง และความหลากหลาย โดยปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน ใช้สิ่งของอย่างรู้ค่า กล้าแสดงออก มีน้ำใจ มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอย่างเข้าใจ ห้องเรียนไม่ใช่ที่สอนหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่ห้องเรียนเป็นพื้นที่ที่จะคอยกล่อมเกลานักเรียนให้เป็นคนเฉลียวฉลาด ด้วยหลักการที่สำคัญว่า ห้องเรียนเปรียบเสมือนครูคนที่สองของเด็ก ห้องเรียนจะเป็นเครื่องมือสื่อสารวัฒนธรรมของห้องเรียนของครูและสังคม เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ สร้างโอกาส สร้างคนดี มีความรู้ สู่สังคมอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณนายทวีสิทธิ์มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ที่ให้ครูมีทิศทางการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ข้าพเจ้า นางสาวสุรภาจงใจรัก ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ